สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า ยายน้องพาเพื่อนๆ มาเบิ่งวิถีชาวบ้าน ที่เพิ่นทำมาหากินอยู่นำน้ำ นำเขื่อน นำริมน้ำริมเขื่อนนะคะ ค่ะ มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นไปทำมาหากิน ขออภัยเด้อจ้าเด้อ หล่าเอ้ย เดี๋ยวแม่ขออนุญาตถ่ายเด้อลูกเด้อ จ้า นี่ค่ะ ก็ขออนุญาตถ่ายทำนำเขาค่ะ นี่เขาก็ได้เอา ก็ถามเขาว่าแม่นอิหยังนี่ที่ถือไปเนี่ย เขาบอกว่าเป็นมุ้งค่ะ มุ้งสำหรับใส่กุ้งค่ะ ค่ะ ผู้ที่เพิ่นลงไปใส่กุ้งก็ลงไปนะคะ เพื่อนๆ จ๋า นี่เป็นมุ้งที่เขารับสำหรับที่เขาสิใส่กุ้งค่ะ ค่ะ ซึ่งเขาก็เตรียมพร้อมกับลูกหลานนี่แหละค่ะ เขาไปเตรียมพร้อมในการที่จะไปใส่กุ้ง เอามุ้ง เพิ่นจะใส่ไอ้ผ้ามุ้ง ผ้าเขียวๆ นะ ผ้ามุ้งเขียว เพิ่นเอิ้นผ้ามุ้งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ผ้ามุ้งเขียว ซึ่งเขา มันเป็นจั่งใดล่ะ แบบว่า ยายน้องก็อธิบายบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมี เนี่ย เดี๋ยวยายน้องสิพาไปส่องเบิ่งนำเขานะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ยายน้อง เดี๋ยวตอนนั้นค่ะ คือเขากำลังเตรียมพร้อมเตรียมนี่อยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปขออนุญาตเบิ่งนำเขานะคะ เพื่อนๆ จ๋า ตอนนี้เราก็ส่องเบิ่งน้ำ คลื่นน้ำ มื้อนี้ก็คลื่นแฮงๆ เนาะค่ะ คลื่นน้ำ ลมก็พัดหลาย พัดแฮงค่ะ ยายน้องก็จะต้องปิดเสียงลมนะคะ เพราะว่าเสียงลมมันดังค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ลมนี่ล่ะแฮงค่ะ เพราะว่าอยู่ฝั่งเขื่อนฝั่งน้ำยามใดเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เสียงลมค่ะ ค่ะ ยายน้องก็เลยต้องปิดเสียงลมนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งนะคะ เบิ่งวิถีชาวบ้านเพิ่น ซึ่งผู้เพิ่นจะลงไปใส่กุ้งใส่ซิวนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยยายน้องก็สิพาไปเบิ่งไอ้ผ้ามุ้ง มุ้งนำเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นใส่จั่งใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนำเพิ่นจ้ะ ก็ขออนุญาตเขา ขออนุญาตถ่ายทำนำเขาค่ะ เขาก็บอกว่าบ่เป็นหยังจ้ะ แม่จะถ่ายแม่ก็ถ่ายโลด ผมบ่ได้ว่าหยังดอก เขาก็ว่าเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับก็ลูกๆ หลานๆ นี่ล่ะค่ะ ลูกหลานค่ะ เขาก็ทำมาหากินค่ะนะ ถึงเวลาเขาก็ลงไปใส่ ผู้ที่ไปใส่เพิ่นก็ไปใส่ค่ะ ค่ะ ที่ยายน้องส่องให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นใส่กันในเขื่อน เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นใส่เหยาะก็มี ผู้เพิ่นใส่เหยาะก็มีนะคะ ไอ้เหยาะก็เพื่อนๆ ก็ ผู้ลางคนก็สิรู้เนาะค่ะ คำว่าเหยาะหมายถึงหยังค่ะ ก็ซึ่งยายน้องก็จะได้อธิบายเพื่อนๆ รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับตอนนี้ก็จ้ะ เฮาก็ย่างไปส่องเบิ่งเขา เขาเฮ็ดเขาเตรียมเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งมุ้งนำเขาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวเฮาจะค่อยย่างไปค่ะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งยายน้องก็อยากส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งว่า นี่ล่ะค่ะ ก็คือวิถีอีหลีค่ะ คือวิถีชาวบ้านเฮาอีหลีค่ะ การทำมาหากินของแต่ละหม่องแต่ละที่นะคะ มันก็บ่คือกันค่ะ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่เขามาหากินนำน้ำ นำป่า นำน้ำ นำอันหนองค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งเขาก็ลงใส่กุ้ง ใส่กุ้ง ใส่ซิว ใส่ปู ใส่ปลาไปค่ะ สำหรับฝั่งนี้ก็มีกุ้งค่ะ มีกุ้ง แต่ว่าฝั่งฟากกันไปทางพุ้นก็คือเพิ่นหาปลา ปลาใหญ่ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสไปส่องปลาใหญ่นำเพิ่น ปลาใหญ่ก็หมายถึงปลานิล ปลาตะเพียน เดี๋ยวมาเบิ่งมุ้งซะดูหล่า แม่เบิ่งนำแหน่ เออ เอามาพือแม่เบิ่งดูลูก พือมุ้ง โอ้ นี่ๆๆๆ จ้ะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งมุ้ง เขาพือให้เบิ่ง ซึ่งมันก็บ่ได้เขียวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาใส่ดุค่ะ เขาใส่ดุแล้ว เอาบักหล่าคือฟัน ได้ฟันไม้เฮ็ดหยังน่ะ ฟันไม้ไปเฮ็ดหยังจ๊ะ ก็ถามเขา ก็บอกเขาว่าจ้ะ ว่าเขาฟันที่ไม้ที่เขาฟันปอกๆ อยู่นี่ คือเขาเอาไปเป็นหลักค่ะ เป็นหลักสำหรับไปตั้งไปเพียบ เพราะว่าไอ้เขาใส่กุ้งหมู่นี้นี่ เขาจะต้องเสียบไว้เพื่อบ่ให้มันสูญหายค่ะ เสียบหลักตั้งหลักตั้งหยังเสียบไว้นะคะ ค่ะ เสียบไว้ เสียบไอ้นี่ตั้งหลักเสียบไว้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ มันก็สิเข้าทางนี้แหละเนาะค่ะเนาะ นี่แหม นี่แหม มันเป็นปาก เป็นปากเป็นง่าค่ะ เวลาเขากางออก มันก็จะเป็นอุ้มลุ่มนะ เป็นอุ้มลุ่ม เพราะว่าไม้เขาเสียบออกนี่เป็นอุ้มลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีง่ามีหยังเข้าไป จ้ะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในหั้นล่ะค่ะ เพราะว่า ค่ะ เขาก็ นี่ล่ะค่ะ เขาก็การทำมาหากินเขา เป็นเครื่องมือการทำมาหากินเขาค่ะ จ้ะ เพื่อนๆ จ๋า ซึ่งยายน้องก็มีโอกาสมาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ ซึ่งยายน้องก็บ่เคยใส่หรอกค่ะ บ่เคยเห็น แต่เก่าก็เห็นแต่ใส่ตั้งแต่ไอ้ใส่เฮ็ดหยัง แต่ว่าเฮ็ดเหยาะเฮ็ดหยังนี่ยายน้องเคยเห็นอยู่ค่ะ ยามเพิ่นใส่เหยาะใส่หยังนี่ยายน้องเคยเห็นอยู่ค่ะ เพิ่นใส่เหยาะเพิ่นก็ตัดฟดไม้ฟดไหลค่ะ ตัดไปค่ะ เนี่ย ไก่ค่ะ เนี่ยเขาก็เตรียมค่ะ เตรียมที่จะไป ที่จะลงไปใส่กุ้งนะคะ สำหรับผู้ที่เตรียมลงไปใส่เขาก็ไปใส่ ผู้ที่ไอ้สิยามขึ้นมา เพิ่นก็ยามขึ้นมาแล้วนะคะ ยามขึ้นมาแล้วก็มีค่ะ ซึ่งเพิ่นก็เอามาพักไว้ พักไว้นั่นล่ะค่ะ ที่เป็นไอ้หลักสักลากอยู่นี่ค่ะ เพิ่นก็เป็นมุ้งเขียวมุ้งหยังค่ะ มันจะเป็นไอ้ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง เป็นกระชัง กระชังน้อยนะคะ สำหรับใส่กุ้ง พักกุ้งไว้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า เขาจะพักไว้ตรงนี้ คือกุ้งฝอยหมู่นี้นะคะ ถ้าเอาขึ้นจากน้ำก็บ่ทันโดนเขาก็ตายค่ะ แต่ว่าน้ำที่เขาเอาใส่ไว้ก็มันก็จะเป็นน้ำที่เขาเคยอยู่ค่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำอย่างอื่นก็คือเขาตายทันทีล่ะค่ะ ค่ะ กุ้งหมู่นี้มันแป๊บเดียว อายุของเขาแป๊บเดียวค่ะ เขาตายนะคะ นี่ก็เขาก็กำลัง จ้า บักหล้าจะลงไปใส่ติ เขาจะลงไปใส่แล้วค่ะ สำหรับไอ้ลูกหลานผู้นี้นะคะ ค่ะ เขากำลังสิลงไปใส่ จ้า ก็ถามแล้ว ถามเขาแล้ว เขาก็บอกว่าผู้ที่เพิ่นจะเอาขึ้นมาก็มีอยู่ ถามแล้วว่ามื้อเช้าได้หลายปานใดบักหล้า ได้หลายปานใดวันนี้ซั่นดอก ก็มันบอกว่าได้ 3 กิโลกว่าว่าซั่น <laughs> 3 กิโลนี่ค่ะ กิโลหนึ่งมันก็ เขาก็มารับให้ กิโลละ 150 บาทนะคะ มารับไอ้พ่อค้า พ่อค้าเขามารับอยู่กับนี่ 150 บาทค่ะ ค่ะ ลงไปแล้วค่ะ เขาก็ลงไปใส่แล้วค่ะ ค่ะ รอเบิ่ง รอเบิ่งค่ะ แล้วก็มีผู้ที่เพิ่นสิเอาขึ้นมาก็มีค่ะ ค่ะ ผู้ที่เตรียมเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้พ่อค้านี่เด้ มาแล้ว นี่เด้ มาแล้ว มาแล้ว นี่มาแล้ว มาแล้ว ลำค่ะ เอาเข้ามาแล้วค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้ว เฮาก็รอถ้าเบิ่งนะคะ รอเบิ่งกุ้งเบิ่งนี่นำเพิ่นนะคะ ค่ะ เบิ่งกุ้งเบิ่งนี่เพิ่น เพิ่นจะเอาขึ้นมานะคะ เพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ซึ่งก็โชคดีค่ะ ที่ยายน้องได้ลงมา ได้มาเห็น ได้มาเบิ่งค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใด อันนี้ก็เป็นพ่อค้านะคะ พ่อค้าที่เขามาซื้อนะคะ จ้ะ เขามาซื้อ ค่ะ เขามาซื้อ เขามาเอา อยู่นี่เขาก็จ่ายเงินสดเด้อค่ะ เขาบ่ค้างกันนะคะ เขาบ่ค้าง เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นวิธีการหาอยู่หากินกัน เพิ่นก็คือเขาก็หากินมื้อต่อมื้อล่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาได้มาจั่งซี้ เขาก็ไปซื้ออุปกรณ์การทำมาหากินของเขานี่ล่ะค่ะ เขาก็เพื่อไปซ่อมไปหยังเขาแหน่ค่ะ นะคะ ผู้ที่มื้อที่เขาได้หลายก็มี ผู้ได้น้อยก็มีนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็จั่งไอ้เด็กน้อยผู้หว่างหั้นก็บ่แม่นเด็กน้อยหรอกค่ะ เขาก็พ่อลูกพ่อเมียนี่ล่ะ แต่ว่าก็เป็น คือได้เอิ้นเขาเด็กน้อย คือเห็นเขาแต่น้อยจั่งใดล่ะ <laughs> เด็กน้อย ก็เลยได้เอิ้นเด็กน้อย เขาก็ <laughs> ลูกของเพื่อน ก็ลูกของเพื่อนๆ นี่ล่ะ ลูกของเพื่อนๆ ก็รุ่นเดียวกันกับลูกสาวยายน้องที่อยู่นำ ผู้อยู่นำนี่ล่ะ ก็รุ่นเดียวกันค่ะ <laughs> สำหรับนายคนหว่างหั้นนะคะ <laughs> ก็เลยหลงปากเอิ้นเขาว่าเด็กน้อยอยู่ เพราะว่า เอ๊ะ นี่ล่ะผู้ใหญ่เฮาเนาะ เห็นเด็กน้อยผู้เฮาเคยเห็นเคยนี่นำเขาเป็นประจำจั่งซี้ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นเขาก็เลยเป็นเด็กน้อยอยู่ตลอดนะคะ <laughs> อันนี้เขาแน่ก็เห็นเขาจั่งซี้ก็เป็น ก็ว่าเขาเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ ค่ะ <laughs> ผู้ใด นี่เขาก็กำลังคัดผู้ที่จะเอาขึ้นมาก่อนก็มีค่ะ ผู้ที่จะเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาพุ้น อันนั้นเขาคัดยังบ่ทันแล้ว มันก็ยังอีกส่วนหนึ่งค่ะ ยังอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะขึ้นมา ผู้ได้หลายเขาก็ได้หลายได้เยอะนะคะ เพื่อนๆ จ๋า กุ้งเนี่ย โอ้ ก็ถ้าเบิ่งนะคะ ว่ากุ้งเพิ่นสิงามสินี่ส่ำใดนะคะ เฮาก็ถ้าเบิ่งกัน มีโอกาสเฮาก็ได้มาเห็นมาเบิ่งนะคะ ค่ะ ผู้ที่ยายน้องก็เว้าเรื่องเพิ่นใส่เหยาะนะคะ ก็อยากเว้าให้ฟังนะคะ ใส่เหยาะก็คือเพิ่นเอาฟดไม้ไปเฮ็ดเป็นเหยาะ เอาตัดไม้ลงไป เอาไปลงน้ำ ก่อนที่เพิ่นจะลง เพิ่นจะปูผ้ามุ้งนะคะ ปูผ้ามุ้งลงพื้นข้างล่าง ตอกหลักข้างนั้นข้างนี้นะคะ ค่ะ เพิ่นจะปูลงไว้แล้วเพิ่นก็เอาเหยาะนะค่ะ เพิ่นเอิ้นเหยาะนะคะ เหยาะ เหยาะ คือไอ้ง่าไม้ ไอ้ที่มีใบไม้ใบสดๆ อยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่าง่าไม้ที่แห้งแล้วตายแล้วเด้อค่ะ จากไม้กับประเภทง่าไม้ ง่าบักม่วง บักมี่ ที่เฮานี่ล่ะ ที่ตัดทิ้งตัดหยังแล้วก็เป็นไม้นะคะ จ้ะ เพิ่นก็จะไปลงใส่ในมุ้งตรงนั้นล่ะ เพิ่นจะเอิ้นเหยาะค่ะ เอาไปลงไว้หั่น ซึ่งเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นหยัง เขาก็จะมาส้นมาซอกมาส้นอยู่นำไอ้เหยาะนะคะ นั่นล่ะ ถึงเวลาเขาเจ้าก็สิไปยาม เพิ่นเอิ้นว่าไปหยัง ไปยามเหยาะ เพิ่นเอิ้นกันนะ ไปยามเหยาะ เพิ่นเอิ้นนะ จ้ะ เพิ่นก็จะไปเอายกไอ้เหยาะ ยกไอ้เหยาะ ยกเหอะ เหอะตัวนั้นนะคะ เพิ่นก็ยกออกค่ะ ยกออกแล้วเพิ่นก็จะดึงไอ้ ก็จับไอ้มุ้งขึ้นสี่ข้างนะคะ ยกขึ้น ยกขึ้นค่ะ นะคะ เพิ่นก็จะได้กุ้งส่วนนั้นนะคะ ส่วนนั้นก็จะมีกุ้ง มีซิว มีปลา แต่ว่าถ้าเฮ็ดจั่งซั้นก็มีโอกาสได้หอยนำค่ะ ถ้าเป็นเหยาะ จะมีหอย มีปลา มีทุกอย่างเลยค่ะ ที่เขาจะเข้าไปอยู่ในหั้น ที่เขาจะยกขึ้นมานะคะ ค่ะ ค่ะ เฮาก็มีมาเบิ่งวิถีชีวิตของบ้านๆ เพิ่นนะคะ ค่ะ เพิ่นทำมาหากินนะคะ ก็เบิ่งว่าผู้เพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใดของแต่ละคน เบิ่งของนายนี่ดู เบิ่งนายนี่กำลังจะเอากะต่านี่ไปตักค่ะ เขาจะใส่กะต่าตัวนี้ล่ะ กะต่าของพ่อค้าเขานี่ล่ะ เขาจะเอามา เอามาแล้วเขาก็สิใส่ตัวนั้นมาเพื่อให้น้ำมันไหลออก แล้วเขาก็จะมาตั้งตาชั่ง เอามาชั่งว่าผู้ใดจะได้น้อยได้หลายนะคะ ซึ่งยายน้องก็มีโอกาสได้มาเบิ่งมาเห็นค่ะ เขาออกไปแล้วค่ะ ออกไปตักเอากุ้งเขาที่เขาเอาไว้ในกระชังนะคะ เพราะว่าเขาจะคัดพวกเศษปลาน้อยปลาหยังที่มันติดมันหยังมาแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็จะคัดค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ลงไปเอามา ไปเอากุ้ง เอากุ้งมานะคะ จั่งเพิ่นจะคัดพวกเศษพวกหยังออกไป พวกปลาน้อยก็มีพวกปลา อาจจะมีพวกปลาคาบของ ปลาซิว ปลาเดิด ปลานิลน้อย หรือปลาอิหยังค่ะ เพิ่นจะคัดเก็บออก เก็บออก เก็บออก คือให้มันเหลือตั้งแต่กุ้งนะ เหลือแต่กุ้ง พวกมีเศษหอยเศษหยัง เพิ่นก็จะเลือกออกนี่ มาแล้ว มาแล้วค่ะ อีกลำนี้ ลำนี้เอามาแล้วค่ะ ลำนี้มาแล้ว เอากุ้งมาแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งเขาก็ ซึ่งเอากะต่านำพ่อค้าเขานั่นล่ะค่ะ ไป เบิ่งดูว่าเจ้านี้เป็นตาได้หลาย เจ้านี้ได้หลายปานใด เอามาแล้วค่ะ เอามาแล้ว ยกมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ จ๋า จ้า ยกมา เดี๋ยวถ้าเบิ่งกุ้งเพิ่นนะคะ กุ้งที่ว่ามันสิสวยสิงามส่ำใดนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เอามาแล้วค่ะ เอามาแล้ว โอ้โห โอ้โห มาแล้วค่ะ บ่ต้องเอานั่นคลุมไว้กัน บ่ซั้นเขาเต้นออก เขาได้หลาย เขาก็ได้เยอะ เกือบเต็มตาพุ้นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ้า เอ้ย เบิ่งดูพุ้นล่ะกุ้งอะ โอ้โห สดใส ใสสวย ก็ต้องรีบอะค่ะ รีบ รีบ เพราะว่าเอาขึ้นจากน้ำมาแล้วก็ต้องรีบค่ะ ถ้าบ่รีบบ่ฟ้าวบ่ได้ค่ะ ไอ้เครื่อง ซึ่งเขาก็ติดเครื่องสำหรับออก เขาเอิ้นออก ไอ้ออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนลงถังค่ะ ลงถังไว้ค่ะ พอเขาตักก็ต้องรีบไปเทค่ะ บ่ซั้นกุ้งเขาตายนะคะ กุ้งเขาจะตายนะ ได้หลายปานใดล่ะผู้เนี่ย บางหนึ่งหั่นน่ะ เอาบางหั่นได้ 7 โลกว่า อันนี้ได้เท่าใดเนี่ย ได้ 2 โลกว่าติเนี่ย อื้อหือ ผู้ได้น้อยก็ได้น้อย ผู้ได้หลายก็ได้หลาย ผู้ได้หลายก็คือเพิ่นก็ใส่หลายนะ ใส่หลายหลังค่ะ ผู้ได้น้อยมันก็ใส่หลังน้อย ผู้ได้น้อยได้ 2 โลกว่า ผู้บางหั้นได้ 2 โลเกือบ 3 2 เกือบ 3 แล้วค่ะ จ้ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ พอเขานี่ปั๊บเขาก็จ่ายเงินกันสดๆ ในหั้นเลยว่าได้เท่าใดก็คิดให้กันไปเลยค่ะ คิดให้กันไปค่ะ กุ้งเขาก็เอาใส่ในถังนี่ คันบ่ใส่บ่ฟ้าว บ่ฟ้าวบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอายุเขามัน ถ้ามันขึ้นมาจากน้ำนี่แป๊บเดียวเขาตาย เพราะว่าพ่อค้าเขาก็จะต้องเอาลงไปข้างล่างพุ้นล่ะค่ะ เอาลงไปขาย ไปขายต่อค่ะ สำหรับพ่อแม่ค้าที่เพิ่นจะรับกันข้างล่างอีกนะคะ ซึ่งต้นทางนี่เพิ่นก็ซื้อ 150 บาทค่ะ อยู่กับที่นะคะ 150 บาทค่ะ แต่สำหรับชาวบ้านเฮาอยากซื้อกิน เฮาจะมาซื้อช่วงพ่อค้าเขามาซื้อนี่บ่ได้เด้อค่ะ เขาบ่กล้าขายให้เฮา ชาวบ้านเขาบ่ขายให้เฮาดอกค่ะ ค่ะ เพราะว่าเฮาซื้อกินย่อยๆ เนี่ย เฮาต้องซื้อก่อน ซื้อก่อนที่พ่อค้าเขาจะมา เพราะว่าเขาก็เกรงใจพ่อค้านะคะ ก็คือความเกรงใจพ่อค้านะคะ เขาเกรงใจพ่อค้า เขาก็จะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า คือความเขา เพราะว่าเขาก็ เขาก็ย้านได้ให้พ่อค้าน้อยนะคะ ย้านพ่อค้าได้น้อยค่ะ เจ้าอื่นยังบ่ทันขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเพิ่นได้อิหยังแหน่อยู่ในหั้นน่ะ มี ไปเบิ่งนำเพิ่นค่ะ มีอิหยัง จ้ะ ที่พ่อค้าเขาพูด สำหรับพ่อค้าผู้นี้เขาบ่ซื้อส่วนนี้นะคะ คือพ่อค้าผู้นี้เขาก็เอาตั้งแต่กุ้งนะคะ คือเขาค้ากุ้ง สำหรับพ่อค้ากุ้งก็คือกุ้งนะ พวกพ่อค้าหอยก็ต่างหากเด้อค่ะ พ่อค้าหอย พ่อค้าปลาอีกคนละส่วน อันนี้กุ้ง กุ้งในนี่ อู้ ป๊าด เอ้ย ได้จักโลแล้วนะเพิ่นน่ะ มีอีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งค่ะ สั่งปั๊บก็ฟ้าว ฟ้าวเอาไปขึ้นไปเลยจ้ะ ก็ได้แต่ละมื้อแต่ละมื้อค่ะ อันนี้ของตาจ่อย ตาจ่อยลาวได้ 3 โลกว่าค่ะ อันนี้ลาวได้ 3 โลกว่าจ้ะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเขาก็บ่ขาดหรอกค่ะ ผู้ละ 400-500 แต่ว่าผู้บางหันเขาก็ได้พัน พันกว่าจ้ะ นั่นล่ะเขาก็ซื้อ เพราะว่าถ้าได้ก็ ถ้าผู้บางหันก็ได้พัน ได้พัน เพราะว่าเขาได้ 9 กิโลค่ะ บ่ถึง 10 เขาได้ 9 กิโล บ่ถึง 10 นะคะ ได้เยอะค่ะ เยอะ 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 เยอะค่ะ เยอะ สำหรับผู้ นี่คือกุ้งของ กุ้งที่สวย สวยงามค่ะ สวย สวยมาก สวยมาก มันเป็นกุ้งฝอยค่ะ แต่ว่ากุ้งฝอยเฮาสมัยแต่กี้เฮาไปสอนกุ้งฝอยบ่โตใหญ่ปานนี้เด้เนาะ อันนี้ก็มันเป็นกุ้ง เพิ่นก็เลยมาเอิ้นว่าเป็นกุ้งฝอยนำกัน มาเอิ้นกันง่ายๆ กันคือว่านั่นน่ะจ้ะ นะ โอ้ นี่เด้ค่ะ ปลาที่เพิ่นคัดออกนะคะ ปลาที่เขาคัดออก คัดออก โอ้ย เบิ่งดู เบิ่ง อันนี้พ่อค้าเพิ่นบ่เอาแม่นบ่จ้ะเนี่ย ว่านี่ที่พ่อค้าผู้นี้บ่ซื้อ อันนี้หอยค่ะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ที่มันเข้ามาในเหยาะ ผู้ที่ใส่เหยาะนะคะ ก็จะได้หอยตรงนี้นำค่ะ เพิ่นก็จะคัดออกค่ะ อันนี้หอยเชอรี่ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า หอยเชอรี่ ห่อผ้าห่อแพรเพิ่นดอก <laughs> เปียปลา เปียปลา เปีย เพื่อนๆ จ๋า ปลา ปลาอิหยังนะ ปลาสบทง เพิ่นว่าปลาสบทงซั่น ยายน้องถามปลาอิหยังนะ ปลาสบทง พะนะ เพิ่นว่าเนาะ สบก็คือปากนี่ล่ะค่ะ ที่ยายน้องเอิ้นสบ สิสบ สิสบนี่ล่ะ ก็คือปากนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นปลาสบทงว่าซั่น แต่ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ ยายน้องก็บ่ฮู้ดอก ก็คือเอิ้นปลาสบทงล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า จ้า นี่ก็คือปลา ซึ่งเพิ่นก็จะไปขายอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ขายอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าที่ซื้อปลาก็ต่างหากนะคะ ซื้อปลาน้อยต่างหาก เจ้าที่ซื้อปลาใหญ่อีกต่างหากเด้ค่ะ มันแบบว่าพ่อค้าเพิ่นจะมาแต่ละคนแต่ละคนนี่เพิ่นสิซื้อบ่คือกันนะคะ แต่ละคนเพิ่นก็เพิ่นคัดซื้อนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ นี่คือที่เพิ่นเอิ้นว่าปลาสบทงค่ะ เพื่อนๆ จ๋า อันนี้ก็ห่อผ้าเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเอามา เพิ่นก็มาเปลี่ยนยามเพิ่นหนาวขึ้นจากน้ำจากหยังมานะคะ ค่ะ มีหอยมีหยังนะคะ เนาะ ปั่นเพิ่นไป เพิ่นกลับ ฟ้าว ฟ้าวเอาไปค่ะ บ่ฟ้าวบ่ได้ค่ะ ต้องฟ้าว ฟ้าวส่ง ฟ้าวเอาไปส่งไอ้พ่อค้าเขาค่ะ ต้องฟ้าวไปส่งพ่อค้านะคะ เพื่อนๆ จ๋า บ่ซั้นก็ปลาก็มันก็จะมีกลิ่นค่ะ เพราะว่าถ้ามันก็ปลามันก็นี่แล้วนะคะ ค่ะ นั่นล่ะจ้ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็พาเพื่อนๆ เฮามาส่องเบิ่งนะคะ ก็ได้เห็นได้ฮู้ได้เห็นกัน ก็คือชีวิตของชาวบ้านเฮาอีหลี ชีวิตชาวบ้านเฮาแท้ๆ นะคะ ค่ะ ผู้เพิ่นผู้สิลงไปเอาอีกก็สิไปเอานะ อันนี้ผู้นี้อยู่ไกลๆ พุ้นน่ะค่ะ นี่ผู้นี้อยู่ไกลๆ พุ้นค่ะ จะติดเอาเครื่องเรือ คือเรือติดเครื่องไปเลย พุ้น พุ้นอยู่เลาะกระชังพุ้น สิอยู่ไกลกว่าหมู่พุ้นเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ฮู้จักเขาเบิดล่ะค่ะ ลูกๆ หลานๆ ฮู้จักเขาเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะ พุ้นเขาก็ไปเอาพุ้น เพราะว่าเขาคัดอยู่พุ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปเอามา สำหรับผู้นี้ก็อยู่ จ้า เอาไว้ทางพุ้นค่ะ สิพักกุ้งไว้พุ้นนะคะ พักไว้ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า สำหรับผู้นั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ พุ้นน่ะเพิ่นก็ไปเอาอยู่พุ้น ก็ซึ่งยายน้องก็เลยบ่ได้ซูมภาพซูมหยังให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะ ก็อธิบายให้เพื่อนๆ เอาฟังจั่งซี้ก็พอรู้กันนะคะ ก็คือนั่นล่ะ เพิ่นไปเอาพุ้นอยู่ไกลๆ พุ้น สำหรับผู้นั้นนะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ เพิ่นก็รอกัน เพิ่นก็ส่งค่ะ ค่ะ เฮาก็เบิ่งเพิ่นไปจั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอากุ้งขึ้นมาจ้า เพิ่นคือกัน เพิ่นไปจับกุ้ง ผู้จับกุ้งนะ คือตลาดกุ้ง <laughs> เพิ่นเอิ้นตลาดกุ้งเด้อ <laughs> ซึ่งก็พ่อค้าเพิ่นมาเอาจั่งซี้ ก็ช่วงนี้ก็ผู้ได้หลายก็ได้ ผู้ได้น้อยก็ได้ จ้ะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ต้องฟ้าวลงไปเด้อค่ะ สำหรับพ่อค้านะคะ เพิ่นก็ต้องฟ้าวลงไป เพราะมันอายุของเพิ่น ของไอ้ถ้าเอาขึ้นจากน้ำมาแล้วนะค่ะ เพิ่นก็ต้องนั่นนั่นล่ะค่ะ ไอ้ยายน้องนี่สิเปิดเสียงธรรมชาติบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไอ้เครื่องที่เพิ่นเปิดในรถเพิ่นน่ะค่ะ มันจะดังแฮง เครื่องที่เพิ่นปั่น ไอ้เป็นเครื่อง เพิ่นเอิ้นเครื่องออกน่ะ เครื่องออกซิเจนน่ะ ออกซิเจน เพิ่นปั่นออกซิเจนเนาะค่ะ ปั่นออกซิเจนให้กุ้งค่ะ อยู่ในถังนั่นค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็มีโอกาส เพราะว่าขึ้นมานี่ล่ะ ก็ยายน้องก็มาทำบุญนี่ล่ะ มาทำบุญเข้าพรรษานะคะ มาทำบุญก็ค่ะ พอขึ้นมาแล้วก็ยายน้องก็เลยฉวยโอกาสลงมา มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นค่ะ ที่เพิ่นทำมาหากิน เพราะว่ายายน้องก็ตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดตรงนี้แต่หลายมื้อแล้วค่ะ แต่บ่มีเวลา บ่ทันมีโอกาสที่จะได้ลงมาพ้อพบเห็น เพราะมันเป็นจั่งใดล่ะ ก็พอดีก็ยายน้องก็ได้สบช่วงโอกาสนี่ค่ะ เพราะแต่ก่อนก็ยายน้องก็มีตั้งแต่ไลฟ์สดจั่งซี้ ก็มันก็บ่ตรงเวลากันที่เฮาจะลงไปตอนพ่อค้าเพิ่นมานะคะ ตอนพ่อค้าเพิ่นมาเอาจั่งซี้ก็ ที่จริงยายน้องก็อยากไลฟ์สดให้เพื่อนๆ เฮาเห็น อยากให้เห็น อยากให้ฮู้ อยากเว้า อยากคุย อยากจากับชาวบ้านเพิ่น ให้เพื่อนๆ เฮาเห็น ให้เพื่อนๆ เฮาฮู้นำนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ เวลามันบ่ตรง มันบ่ตรงพอที่สินี่กันได้นะคะ ค่ะ พอที่สิสื่อสารตรงนั้นได้ค่ะ ค่ะ ก็เลยเอาแบบนี้เอาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพอมาสู่เพื่อนๆ เฮาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ มีอิหยังก็เว้านัวหัวม่วนกันไปนำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ยายน้องก็ ได้พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งตรงนี้นะคะ พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ที่ยายน้องได้มาเห็น ได้โอกาสได้มาถ่ายทำตรงนี้ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ ค่ะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ซึ่งก็รอเบิ่งเจ้าสุดท้ายนะคะ ที่เพิ่นจะเอากุ้งขึ้นมาค่ะ ในมื้อนี้นะคะ ภายในมื้อนี้เจ้าสุดท้ายที่เพิ่นจะเอากุ้งขึ้นมา ก็เจ้าที่ไปเอากุ้งไกลๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เข้ามานะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวก็เข้ามาแล้วค่ะ ก็รอเบิ่งตรงนี้ค่ะ ก็ยายน้องก็ส่องน้ำส่องหยังให้เพื่อนๆเฮาเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศให้เพื่อนๆเฮาเห็นนะคะ ค่ะ มันก็เป็นบรรยากาศที่เฮาก็จะรอเบิ่งเจ้าสุดท้ายที่เพิ่นจะเอาขึ้นมาค่ะ จ้า เพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ มีการพูดคุยพูดจากันเล่นไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า มีอยาก ค่ะ นี่ค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆมารอเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เอาขึ้นมานะคะ จ้า รอเบิ่งเพิ่นไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ <coughs> จ้า ค่ะ ก็ซึ่งก็ยายน้องก็ภูมิใจค่ะ ที่ได้พาเพื่อนๆเพิ่นมาเห็น พาเพื่อนๆมาเห็น มาเบิ่งไอ้เพิ่นเอากุ้งเอาซิวขึ้นมานะคะ ค่ะ ยายน้องก็ภูมิใจค่ะ ดีใจค่ะ ที่ได้พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมาเห็นตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ตั้งแต่ยายน้องก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ลงไปเบิ่งดอกค่ะ นอกจากมื้อใดที่ยายน้องอยากกินกุ้งนำเพิ่นจั่งซี้ก็ไปซื้อไปหยังนำเพิ่นเอาเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งซื้อไปหยัง ซื้อเพิ่นอยู่เพิ่นกินแต่กี้ แต่ว่าที่อยู่นายายน้องก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ ช่วงหลังๆนี่ยายน้องก็บ่ได้ซื้อเพิ่นดอกค่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นอยู่เพิ่นกินนะคะ จ้ะ เพราะว่านายายน้องมันก็พอได้กินอยู่ เฮาใส่เฮาหยังซี้ก็ได้พอได้กินจ้ะ จ้ะ ก็รอเบิ่งเพิ่นๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาเข้ามาจ้ะ ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ จักหน่อยเพิ่นก็เอาเข้ามา เอาเข้ามา เพิ่นเป็นเจ้าสุดท้าย เพิ่นจะเบิ่งว่ากุ้งเจ้าสุดท้ายเพิ่นจะสวยงามบ่ เพิ่นกำลังมาแล้วค่ะ กำลังมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> แต่เพิ่นมาเพิ่นสิมาเร็วค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้พายค่ะ เพิ่นใช้เครื่อง เพิ่นใช้เครื่องไอ้เรือ เรือเพิ่นก็ติดสตาร์ทคราวเดียวเพิ่นก็แล่นจื๊ดมาคราวเดียวก็มาฮอดแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว แต่เบิ่งเจ้าสุดท้ายเพิ่นค่ะ ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะเด้อ ที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องภายในมื้อนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆจ๋า ที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องค่ะ ยายน้องก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ ก็พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งไอ้กุ้งนำเพิ่นค่ะ สำหรับเจ้าสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ นั่น ได้เยอะค่ะ เจ้านี้ก็ได้เยอะ ได้เยอะคือกัน สวย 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 สวยงามบ่ละเต้น โอ้ย นี่จะไปกุ้งเต้นอีหลีเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องค่ะ ผมมีอันนี้ก็เป็นเจ้าสุดท้ายแล้วนะคะ ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า เฮาก็มาถึงนี่แล้วที่เฮาจะได้สวัสดีซึ่งกันและกันแล้วนะคะ